สาวแอฟ ทักษอรได้รับช่อดอกไม้พร้อมบอกเริ่มต้นใหม่อีกครั้งค่ะ เอ๊ะ หรือว่าจะเป็นสัญญาณอะไรบางอย่างหรือไม่ค่ะ หลังจากที่คุณแม่สุดสตรองอย่างสาวแอฟ ทักษอรได้โพสต์ภาพตนเองถือดอกไม้ช่อโต พร้อมกับแคปชั่นขอบคุณนะคะ และเริ่มต้นใหม่อีกครั้งค่ะ ครองตัวเป็นสาวโสดมานานนับหลายปีเลยล่ะค่ะสำหรับคุณแม่คนสวยอย่างนางเอกสาวหน้าหวาน แอฟ ทักษอร ภักสุขเจริญ แต่เจ้าตัวก็ไม่เหงาละค่ะ เพราะว่ามีน้องปีใหม่ ลูกสาวสุดที่รัก และยังมีงานที่ต้องโฟกัส รวมไปถึงคนรอบข้างที่ยังอยู่ด้วยกันเสมอนั่นเองค่ะ นับวันเธอก็ยิ่งสวยวันสวยคืน แทบไม่เปลี่ยนไปเลยจริงๆล่ะค่ะสำหรับนางเอกสาวแอฟ ทักษอร ภักสุขเจริญ หลังจากที่ได้เลิกรากับอดีตสามีอย่างสงกรานต์เตชะณรงค์และกลายเป็นคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวสายสตรองมานานนับหลายปี แต่แม่แอฟเองเธอก็ไม่เคยปล่อยให้ตัวเองดูโทรมแม้แต่น้อยล่ะค่ะ เจอกี่ทีเธอก็ยังคงสวยเป๊ะในทุกครั้งค่ะ เรียกได้ว่าเวลาไม่สามารถทำอะไรเธอได้จริงๆค่ะ ล่าสุดนี้แม่แอฟของเราได้ออกมาเคลื่อนไหวผ่าน ไอ จี ส่วนตัวค่ะ ด้วยการโพสต์ภาพขณะที่ยืนถือดอกไม้สีขาวช่อโต พร้อมกับระบุข้อความว่าขอบคุณนะคะ แฮชแท็ก New Chapter งานนี้ทำเอาแฟนๆนั้นแห่เข้ามากดไลค์กันยกใหญ่แล้วค่ะ ทั้งยังคอมเมนต์ชมอีกว่าสวยทั้งคนและดอกไม้เลยจริงๆ แต่งานนี้ก็ไม่วายมีชาวเน็ตแอบสงสัยละค่ะ เพราะว่าแฮชแท็กที่เจ้าตัวระบุในแคปชั่นแปลว่าการเริ่มต้นใหม่อีกครั้ง บทบาทใหม่จึงได้เข้ามาเขียนข้อความถามแม่แอฟว่าใครเป็นคนให้ดอกไม้ช่อนี้กันแน่ ส่วนจะใช่รักครั้งใหม่เหมือนที่หลายๆคนเดาหรือไม่ คงต้องรอให้คุณแม่แอฟของเรานั้นมาตอบก่อนละค่ะ ว่าสรุปแล้วใครเป็นคนให้กันแน่ แล้วจะมีการเริ่มต้นใหม่จริงๆหรือไม่ อย่างไรก็ตามเพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกันด้วยค่ะ